ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มีวาระการพิจารณาในสภาที่สำคัญหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมในเรื่องการยืนยันในญัตติในเรื่องของพรบประชามติที่สสสวเห็นต่างกันอยู่แต่วันนี้จะเป็นวันที่ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะยืนยันในร่างที่สสได้เสนอขึ้นไปนะครับรวมถึงในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ก็มีความสำคัญในการขยายความคุ้มครองสิทธิแรงงานของพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายคนทั่วทั้งประเทศนะครับในส่วนของพรบนิรโทษกรรมนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ตัวแทนจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรือว่าฝ่ายประชาชนเองเนี่ยเห็นตรงกันว่าประเทศเราจะต้องมีกฎหมายนิรโทษกรรม นะครับเราเห็นตรงกันกันแล้วว่าตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยได้ฉุดรั้งการพัฒนาของประเทศไทยมาโดยตลอดไม่ว่าที่เราจะมีการปฏิวัติรัฐประหารสองครั้งรัฐธรรมนูญสี่ฉบับนายกรัฐมนตรีเก้าคนนะครับมีคนที่บาดเจ็บล้มตายหลายร้อยคนนะครับรวมถึงในเรื่องของความ ที่ได้รับความสูญเสียได้รับความผลกระทบนะครับอีกหลายพันคนประเทศไทยเนี่ยเสียหายไปหลายแสนแสนล้านบาท นะครับจากสถานการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมานะครับเราเห็นตรงกันแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีกฎหมายนิรโทษกรรม นะครับเราอาจจะไม่สามารถที่จะปลดชนวนระเบิดความขัดแย้งนะครับที่รอวันประทุในวันหน้าได้ รวมถึงนะครับความขัดแย้งที่เป็นมาตลอด ยี่สิบ ปีนี้ยังเป็นโซ่ตรวนความฉุดรั้งในการพัฒนาประเทศด้วย นะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผม อยากจะเรียกร้องนะครับในส่วนของความกล้าหาญนะครับในฐานะของผู้แทนราษฎรปวงชนชาวไทยทุกคนไม่ว่าจะมาอยู่จากซีกพรรคการเมืองใด นะครับอยากจะเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยลงคะแนนเสียงเพื่อที่จะเปิดประตูนะครับให้ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยได้ผ่านการพิจารณาในชั้นวาระที่สองในทุกๆร่าง แน่นอนที่สุดว่าการเรียกร้องความกล้าหาญในวันนี้นะครับถึงแม้หลายๆพรรคเนี่ยจะยังไม่สะดวกใจที่จะสามารถโหวตรับได้ในทุกๆร่างตามสิ่งที่พรรคประชาชนได้เรียกร้องไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ผมเชื่อว่ามันยังมีวิธีโหวตวิธีการลงคะแนนเสียงในสภาในวันนี้นะครับที่อาจจะไม่ได้ขัดกับความรู้สึกของแต่ละคนมากเท่าใดนักแต่ยังเป็นทางออกให้กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่จะสามารถพิจารณาร่างกฎหมายนิรโทษกรรมได้ทั้งห้าร่างในชั้นวาระที่สองนั่นก็คือการโหวตรับร่างของตัวเองในการยืนยันหลักการนะครับรวมถึงการโหวตรับร่างที่ตัวเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองรับได้ นะครับอย่างกรณีของร่างของภาคประชาชนถ้าใครคิดว่าสามารถรับหลักการได้ก็ให้โหวตรับไปเลย
อืม
นะแต่ในขณะเดียวกันร่างที่เรายังเห็นแตกต่างอยู่ไม่ควรที่จะมาโหวตคว่ำหรือว่าปิดกั้นความคิดเห็นนะความเห็นที่ยังแตกต่างอยู่ของภาคส่วนอื่นๆ
อืม
เรายังใช้ทางเลือกในการโหวตงดออกเสียงนะครับในร่างที่เรายังเห็นแตกต่างกันอยู่ได้วิธีการลงคะแนนเสียงแบบนี้ก็คือการยืนยันในหลักการของร่างที่เราเห็นด้วยและงดออกเสียงในร่างที่เรายังเห็นต่าง นะครับจะเป็นกุญแจสำคัญเป็นประตูสำคัญที่จะทำให้ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมทั้งห้าฉบับนี้ได้ผ่านการพิจารณาในวาระที่หนึ่งและเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่สองนะผมขอทิ้งท้ายว่าการลงมติในวันนี้นะไม่ใช่การที่เราจะมาแสดงออกว่าเราไม่เห็นด้วยกับใคร
อืม
แต่เราต้องยืนยันว่าเราเห็นด้วยว่าประเทศนี้จะต้องมีกฎหมายนิรโทษกรรม การลงมติในวันนี้ไม่ใช่เวทีที่เราจะมาแสดงออกถึงความจงรักภักดีหรือไม่จงรักภักดีนะครับกับเรื่องใดๆก็ตามแต่เป็นเรื่องที่เราต้องการมาหาทางออกร่วมกันนับสมานสมานฉันท์ร่วมกัน การผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมที่มีการเลือกปฏิบัติเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะเป็นการปลดชนวนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอดีตนะวันนี้ก็อยากจะส่งข้อเรียกร้องนะไปยังพรรคอื่นๆที่ได้แสดงจุดยืนของตัวเองแล้วจริงๆยังมีทางออกในสภาผู้แทนราษฎรอยู่ก็คือการโหวตลงมติตามที่ผมได้เสนอไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
อย่างพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเขาก็มีมติชัดเจนว่าเขาไม่รับสักร่างเลย
ครับต้องบอกก่อนว่าตามหน้าข่าวที่ออกมานะครับจะเห็นว่าสิ่งที่มีความชัดเจนก็คือหลายๆคนเนี่ยไม่สะดวกใจหลายๆพรรคไม่สะดวกใจในเรื่องของการการนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งจริงๆพวกเราเองก็ยังยืนยันว่าข้อเห็นต่างเนี่ยไปพูดคุยกันในวาระที่สองได้นะเพราะนั้นในส่วนของข้อแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ตามนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเนี่ยว่าควรที่จะลงมติงดออกเสียง ในพรรคในร่างที่ตัวเองเนี่ยยังมีความไม่สะดวกใจอยู่ไม่ควรที่จะโหวตคว่ำที่เท่ากับเป็นการปิดประตูของภาคส่วนอื่นๆความคิดเห็นของของของร่างภาคประชาชนหรือว่าในพรรคอื่นๆครับ
ส่วนทางพรรคไทยสร้างไทยเองก็มีการ ออกแถลงการณ์แล้วก็แถลงข่าวครับว่าจะเปิดเพิ่มกลไกขอพระราชทานอภัย ซึ่งอาจจะเพิ่มไปในเนื้อหาชั้นกรรมาธิการหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบได้แต่ว่า
ครับ
เห็นจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทยแล้วรู้สึกยังไง
ครับก็เป็นข้อคิดเห็นที่รับฟังได้นะครับจริงๆวันนี้เนี่ยเป็นในชั้นของการรับหลักการซึ่งต้องบอกว่าทั้งสี่ร่างนะครับเอ่อก็คือเอ่อร่างที่ไม่ได้รวมของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าหลักการเปิดค่อนข้างกว้าง นะครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งในสี่ร่างวันนี้นะครับที่หลักการค่อนข้างเปิดกว้างเนี่ยถ้าร่างใดร่างหนึ่งที่ได้ผ่านการพิจารณาในชั้นรับหลักการเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเปิดประตูที่เราสามารถถกเถียงกันในรายละเอียดอื่นๆได้นะครับในชั้นของกรรมาธิการนะเพราะนั้นก็อยากยังอยากจะยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าการลงมติในวันนี้เนี่ยอยากจะให้ลงมติด้วยใจที่เปิดกว้างนะครับให้ข้อคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยไปคุยกันต่อในวาระที่สองครับ หมดแล้วนะครับ โอเคครับงั้นขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อืม
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ